สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับจากทางด้านของ Ausiris Futures ครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพระดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับดู Set50 Index Future วันนี้ถือว่ากรอบยังไม่หลุดจากที่เราคุยกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับล่าสุดประมาณ 978 จุด แนะนำยังไงดีครับมาตรงแนวรับพอดีเลยนะครับ
ครับ สำหรับ Set50 นะฮะวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างแคบแล้วก็ซบเซาพอสมควรนะฮะเนื่องจากว่ารอปัจจัยในส่วนของ ECB นะฮะแทบกันทั้งโลกเลยนะฮะสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์เลยนะครับ กรอบของ Set50 เนี่ยสำหรับซีรีส์ M นะฮะเรามองโซนแนวรับ 975 980 นะฮะณปัจจุบันเนี่ยในกระดานนะฮะอยู่ที่ 978 ก็ใกล้ๆบริเวณโซนแนวรับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้ๆบริเวณตรงนี้ bet ฝั่ง long ได้นะครับแล้วก็ เป้าหมายแนวต้านทางด้านบนนะฮะ990 995 อันนี้คือกลยุทธ์การเทรดภายในวันนะฮะแต่ถ้าเทรดแบบ
ครับผม
trend trade นะฮะยังแนะนำโฮฝั่ง long นะฮะโดยมีจุด stop loss 960 จุดครับ
ครับผม Stop loss 960 นัยยะสำคัญคืออะไรครับ เพราะว่าจริงๆ น่าจะเป็นตัวของที่มันเบรกออกมาเป็นแนวต้านเก่าหรือเปล่าครับ
ครับสำหรับ 960 จุดเนี่ยเรา trailing มาค่อนข้างใกล้มาก่อนนะฮะจะสังเกตเห็นว่านะฮะ ย้อนกลับไปดูในตัว spot index นะฮะก่อนหน้าที่จะมีการเบรกมาแท่งแรกเลยนะฮะก็คือตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 6 นะครับมีการเบรกแถวๆ960
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราเลยมองว่านะ960
ครับ
จุดเนี่ยถ้าไม่หลุดเนี่ยนะฮะเราก็ยังมองว่าถือต่อแล้วก็เป็นจุด stop loss เช่นเดียวกันครับ
ครับผมก็เป็นกลยุทธ์ bias ฝั่ง long ไปนะครับ มาดูทางด้านของ Gold Future ครับ คุณจรณเวทอันนี้ก็ยังไม่หลุดแนวรับที่เรามองกันไว้ 1,240 แต่ว่าวันนี้เงื่อนไขที่แตกต่างออกไปมี ECB ด้วยนะครับ ประเมินยังไงกับกลยุทธ์ภาคบ่ายดีครับ
ครับในส่วนของ ECB ต้องบอกว่าทั้งตลาดเลยนะฮะมาคาดการณ์ว่าจะลดนะประเด็นคือถ้าลดเนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงได้บ้างนะคือเรามองระดับ 1240 1230 สำหรับราคาทองคำนะครับในขณะที่ในกรณีกลับกันนะฮะเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาไม่ลดนะฮะอาจจะเห็นการ rebound ของราคาทองคำครับ 1250 ไปจนถึง 1260 นะประเด็นก็คือถ้าสมมุตินะฮะเทรดณวันนี้อาจจะรอดูก่อนก็ได้เพราะว่าการประกาศอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 6:45 ซึ่งใน session ก็คือไม่ทันนะใน session ก็คือจะเปิดทีหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูแรงส่งของข่าวตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติว่าผิดจากคาด
ครับผม
rebound มาแถวบริเวณ 1260 แล้วไม่ผ่านจุดนั้นเป็นจุด short ครับ
ครับผม ก็คือยังเป็นฝั่ง short อยู่ดีแหละครับผม
ถูก
ครับอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามี2
ต้องครับ
scenario ถ้ามีการ rebound ขึ้นมานะครับ เนื่องจากไม่มีการปรับลดขึ้นไป 1260 ก็คือเปิด short แต่ถ้าสมมุติว่าออกมาเป็นไปตามคาดการณ์ซึ่งจะทำให้ตัวยูโรเนี่ยอ่อนค่ากดดันทองคำหลุด 1240 ทำไงครับ follow short ไหมครับ
ครับก็สองส่วนนะฮะสำหรับนักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade แนะนำ hold short ไปเหมือนเดิมนะแต่ถ้าสมมติว่านักลงทุนที่ยังไม่มี
ครับผม
position นะวันนี้ยังไม่มี position หลุด 40 follow ตามอาจจะได้ gap อีก 10 ถึง 15 เหรียญนะครับแต่ถ้าสมมติว่านักลงทุนนะฮะเล่นแบบ
ครับผม
จังหวะหรือมีการถือโฮ มาแล้วบางส่วนนะเป็นไปได้ว่าพอข่าวออกนะฮะแล้วราคาลง ตรงนั้นน่าจะปิด position ตรงเบนแนวรับ 1230 1240 ออกไปก่อนได้ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สรุปนะครับกลยุทธ์การลงทุน Set50 Index Future M14 นะครับ ตัวนี้ให้กลยุทธ์ไว้วันนี้ Hold Long Position ครับ ลงมาตามแนวรับก็เปิด Long Position กันไปนะครับสำหรับกลยุทธ์ในวันนี้ Stop Loss ครับ เน้นฝั่ง Long แต่ว่าจะตัดขาดทุนกรณีที่หลุด 960 จุด ซึ่งเป็นแนวต้านเก่าที่เคยสร้างไว้นะครับของตัวของ Set50 Index หลัก และทางด้านของทองคำนะครับกลยุทธ์เน้นฝั่ง short รอจังหวะ ECB ออกมา short ตรงแนวต้าน 900 ขอไปครับประมาณ 1,460 1,260 นะครับ หรือหลุดแนวรับลงไป 1,240 เหรียญถึงเปิด short position ตามนะครับ นี่คือกลยุทธ์ที่นำมาฝากกันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปหาความรู้เพิ่มเติมในการลงทุนนะครับ ผ่านการอบรมสัมมนามาดูทางด้านของประชาสัมพันธ์กันครับ ทางด้านของ Swing Trade Part 2นะครับก็มาร่วมการรับฟังได้นะครับเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะครับไปหาทางด้านของรูปแบบการลงทุนดีๆ จากทางด้านของคุณลุงฉลกกันนะครับว่า Swing Trading Part 2 ทำกำไรกันยังไงบ้าง มาเป็นลูกค้าของ Ausiris Futures แล้วก็สมัครได้นะครับ 026335299 ครับ ท่านี้คือทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมผ่านรายการ Market Wrap ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในรายการปรับกลยุทธ์ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ